กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมกับคุณสำเรียนนะครับจะพาคุณผู้ชมนั้นมาเรียนรู้นะฮะมารู้จักกับโหระพาเขาบอกว่าเป็นของคู่กับกะเพรามีกะเพราก็ต้องมีโหระพาการปลูกเหมือนกันไหมฮะโหระพากับ
ใช่ การปลูกก็เหมือนกันครับ
กะเพรากับเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างก็คือโหระพาของคุณลุงนี่นะฮะสามารถทำได้ทั้งปี
ทำได้ทั้งปี
ทั้งปีเลย
ครับ
ซึ่งปกติชาวบ้านทั่วไปที่เขาปลูกกันโหระพานี่อายุประมาณขนาดไหนฮะ
อายุก็2 เดือน3 เดือนก็หมดกันแล้ว
2-3 เดือนก็หมดกันแล้ว
หมดกันแล้วผมตามที่เห็นน่ะ
ฮะ
ครับ
นะครับแต่ว่าวิธีการปลูกสิ่งที่สำคัญนั่นคือในเรื่องของการให้ปุ๋ย
การให้ปุ๋ยเป็นเรื่องสำคัญ
นะครับถึงจะทำให้เขามีอายุประมาณเป็นปีๆได้นะฮะ
ใช่ครับ
คุณลุงให้ปุ๋ยยังไงบ้าง
วิธีการให้ปุ๋ยก็คือต้องผสมผสานกับปุ๋ยทางใบนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเอา เวลาเราพรวนดินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการพรวนดินและการทำปุ๋ย
ครับ ครับ
ปุ๋ยหน้าดินเนี่ยจะต้องเอาปุ๋ยหว่านหน้าดิน นะครับพรวนดินตากแดด
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็3 วันหรืออาทิตย์หนึ่ง
ก่อนอื่นที่เราจะเอามาลงนะฮะเอาโหระพามาลงเนี่ยนะ
ครับ
คือพรวนดินก่อน
พรวนดินตากแดด
แล้ว ตากแดดคือจังหวะที่เราพรวนเนี่ยเราก็ให้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวลงไปด้วยลงดินไปด้วย
ลงไปด้วย
ทั้งแปลงที่เราจะปลูกเลยนะ
ทั้งแปลงที่เราจะปลูก
แล้วก็พรวนดินไปแล้วก็ตากแดดไว้3 วัน
ตากแดดไว้3 วัน
3 วัน
ปุ๋ยกับดินเนี่ยมันจะบ่มในตัวของมันเอง ครับ
ครับ
ถ้าเราเอาปุ๋ย บางคนเนี่ยส่วนมากคนที่เขาทำ
ครับ
เขาจะทำแปลงแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ หว่าน ทำแปลงปุ๋ยใส่วันนั้นเย็นนั้นแล้วก็ปลูกของวันนั้นเลย
อ๋อ
ดินก็จะเป็นกรดเด็ดตัวนั้น
คือยังไม่ทันให้เขาคลุกเคล้ากันดิบดีเลย
ใช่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 พอเรารดน้ำปั๊บทีเนี้ย
ก็คือ ฮะ
ตัวปุ๋ยเนี่ยจะขยายเร่งตัวปุ๋ยออกมากทีนี้จะทำให้ ไอ้ต้นไม้เราที่ปลูกเอาไว้มันก็จะเสื่อมโทรมก่อนที่มันจะฟื้นตัว ครับมันจะเป็นระบบ
นะฮะ จะให้ดีก็ต้องพรวนแล้วก็คลุกเคล้ากับปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามดเขียวนี่แหละฮะหลังจากนั้นเราก็เอาโหระพามาลงหรือไม่ก็ผักอะไรก็ได้แต่มาลง
ใช่ ครับ ครับ
พอมาลงปุ๊บเราจะให้ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งตอนไหนฮะ
มันแตกใบ อ่อน ถึง10 วันนะครับ ก็ฉีดปุ๋ยทางใบ
อ๋อ10 วัน
ครับ
10 วันก็ให้อาหารปุ๋ยอาหารแบบนี้นะครับเป็นสูตรการเจริญเติบโตนะสารสกัดชีวภาพ
ปุ๋ยทางใบครับ การเจริญเติบโต ครับ
วางขนายตามมะเขียวนี่แหละครับ
ฉีดอย่าไปฉีดมากนะ
ฮะ
ฉีดพรมไป ให้เขากินตอนอากาศเย็นๆตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยิ่งดี วิธีการให้ปุ๋ยทางใบจะต้องให้ตอนเย็นครับ
ฉีด ครับ ให้ตอนเย็น
ครับตอนเย็นตอนเช้าผมไม่อยากจะให้
ไม่แนะนำให้
เกษตรกรไม่ให้ ไม่แนะนำให้
เย็นเย็น6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยให้ได้
ครับทุ่มหนึ่งยิ่งดีเลย
ทุ่มหนึ่งยิ่งดี
ให้อากาศมันเย็น
อ๋อ
ให้อากาศเย็นก่อน
ครับ
ที่จะให้ปุ๋ยทางใบ
คือช่วงนั้นปากใบจะอ้าเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ
มันปากใบมันจะอ้าตอนเช้าครับ
อ๋อเหรอครับแล้วตอนเย็น
ตอนเย็นนี่คือเราใส่ไม่ให้มันจับใบถ้าปุ๋ยนี่จับใบใบจะไม่เป็นเชื้อโรค
ถ้าจะให้ถูกต้องเหมาะสมต้องให้ช่วงเย็นให้เขาอากาศเย็น
ช่วงเย็นครับพอช่วงเย็นพอตกค่ำ
ๆครับ
น้ำค้างมันลงมันก็ไม่จับทางใบ
อ๋อ
นึกออกไหมครับพอตื่นเช้ามา
ครับครับ ครับ
แล้วปากใบเขาจะเปิดในช่วง8 โมงเช้า
ครับผม
แล้วก็จะกินสมบูรณ์เลยสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
อ๋อ เทคนิคมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ครับ คนไม่รู้
นะฮะ อ๋อให้
ก็บอกว่าจะเร่งปุ๋ยตอนเช้า
ครับ
บอกฉีดปุ๋ยเลยตอนเช้า แต่ตอนเช้าไม่ได้กินหรอกครับ
อ๋อคนเราคิดผิด
เพราะคุณจะต้องมารดน้ำถ้าคุณไม่รดน้ำจับปุ๋ยทางใบก็จะเป็นโรคใบไหม้ของคุณเลย
ครับ อย่างนี้นี่เอง
เป็นโรคใบแห้งใบไหม้
นะครับผม
แล้วก็ไปโทษหาว่า
ปุ๋ยไม่ดีบ้างไม่ดีจริงๆไม่เกี่ยวจริงๆของเขาน่ะดีอยู่แล้วแต่เราให้ผิดวิธี
ไม่ดี ใช่ไม่เกี่ยว ดีอยู่แล้ว ผิดวิธี
อ๋อหลังจากที่เราให้ปุ๋ยทางใบ
ต้องเข้าใจตรงตัวนี้แหละสำคัญที่สุด
นะฮะ นะครับก็จะทำให้เรียกว่าเราต้องใช้ควบคู่กัน
ควบคู่กัน
แล้วก็ เรียกว่าดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงโตเลยและแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราอย่างโหระพาเนี่ยของคุณลุงเนี่ยทำได้1 ปีครับ นะฮะ
1 ปีเลยครับ
1ปี
ทำได้
1 ปีจริงๆทำได้จริงๆครับเอาไปทดลองดูกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888